The Billionaire's Darling เพื่อนพ่อรสเด็ด โดย ก็แซบนะ ตอนที่หนึ่ง มื้อค่ำใต้แสงเทียน เพนท์เฮาส์กลางมหานครยามค่ำเปล่งแสงระยิบระยับจากโคมไฟคริสตัลเหนือเพดานสูง กลิ่นหอมบางเบาของเทียนหอมกลิ่นมัส ผสมวานิลาอบอวลอยู่ในอากาศ ผสมผสานกับกลิ่นไวน์ชั้นเลิศที่เพิ่งรินลงแก้ว เสียงดนตรีที่บรรเลงท่วงทำนองแผ่วหวานผ่านลำโพงที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนในทุกมุมห้องอย่างแผ่วเบา ร่วมกันกับแสงไฟสีอำพันที่ส่องกระทบผิวไม้โอ๊กของโต๊ะอาหารยาวริมหน้าต่างที่สูงจากพื้นจรดเพดาน มองเห็นแสงสีของมหานครที่ทอดตัวอย่างไม่รู้จบด้านนอก หนึ่งในภาพของยามค่ำคืนที่ทั้งเงียบงันและเย้ายวน ทุกมุมทุกแสงทุกเงา กลิ่นหอมของเนื้อวัวอบสมุนไพรที่เพิ่งยกออกจากเตาอบใหม่ๆลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นไวน์แดงชั้นดีที่ถูกเปิดออกทิ้งไว้ให้หายใจ รสชาติที่ล่องลอยอยู่ในอากาศทำให้แขกคนสวยของเพนท์เฮาส์รู้สึกราวกับกำลังจะถูกกลืนหายไปในห้วงของโลกที่หรูหราและร้อนแรงเกินต้านทาน แดเนียล วอลเกอร์ ยืนพิงเคาน์เตอร์บาร์ด้วยท่าทางสงบนิ่งในชุดเชิ้ตสีขาวแขนพับขึ้นถึงข้อศอก กระดุมสองเม็ดบนถูกปลดออกเพื่อผ่อนคลายความคับตึง เผยให้เห็นถึงลำคอและแผ่นอกที่ตึงแน่นของผู้ชายที่ดูแลตัวเองอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ดวงตาสีเทาเข้มของเขาจับจ้องอยู่ที่ร่างสมส่วนที่บอบบางที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องอาหารพร้อมรอยยิ้มแฝงเล่ห์ในเล็กน้อยที่มุมปาก แต่ก็เฉียบคมและตราตรึงหัวใจ เทีย เทียนบูชาวิสุทธิศักดิ์ชะงักเท้าที่ตรงกรอบประตูเมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้องมองมา ค่ำคืนนี้เธอเลือกตัวเองไปอยู่ในชุดเดรสผ้าซาตินสีแดงเข้มเนื้อแวววาวบางเบาแนบเรือนร่าง ชายชุดไหลพลิ้วตามสรีระ สะท้อนแสงไฟอ่อนๆตามการเคลื่อนไหวของเธอ ผมยาวเป็นลอนนุ่มปล่อยสยายถึงกลางหลัง ราวเส้นไหมสีน้ำตาลอ่อนที่รับกับผิวเนียนละเอียดอ่อนเฉกเช่นผ้าซาตินของชุดนั้น และยามเมื่อเท้าสีขาวอันเปลือยเปล่าย่างก้าวอย่างไร้เสียงบนพื้นไม้ ยิ่งเสริมให้บรรยากาศเงียบสงัดแต่กลับแฝงความเร่าร้อนอย่างน่าประหลาด ขอโทษค่ะลุงแดน รอนานหรือเปล่าคะ เสียงของเธอฟังดูอ่อนหวานแฝงไว้ซึ่งความเจ้าเล่ห์และเจือไว้ซึ่งแววท้าทายเล็กน้อยในนั้น แต่ยังคงนุ่มละมุนละไมจนแทรกซึมเข้าถึงหัวใจคนฟังได้ไม่ยาก แดเนียลจิบไวน์ก่อนอาหารของเขาก่อนจะวางมันลงอย่างช้าๆบนเคาน์เตอร์และหันตัวกลับมาเต็มองศา เผยให้เห็นถึงรูปร่างกำยำใต้เสื้อเชิ้ตที่พอดีตัว ไม่แน่นตึงนักแต่ก็บอกชัดถึงกล้ามเนื้อและความแข็งแกร่งที่เทียนบูชาไม่อาจละสายตา นานพอเหมาะสำหรับมื้อค่ำกับสาวน้อยผู้งดงาม เสียงทุ้มของเขาตอบกลับช้าๆสีหน้าฉายแววหยอกเย้า เธอเดินเข้ามาใกล้เขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของดอกโบตันและกลิ่นกุหลาบขาวปนกลิ่นกายสาววัยแรกแย้มลอยกรุ่นกระทบจมูกของเขาเมื่อเธอจงใจเดินผ่านเข้ามาเฉียดใกล้ แววตาของเทียนบูชาทอประกายความมั่นใจแบบเด็กสาวที่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ร้ายแรงเพียงใด ขอโทษอีกครั้งค่ะพอดีหนูอ่านหนังสือเพลินจนลืมดูนาฬิกาไปเลย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เจือหัวเราะเบาๆ ขณะนั่งลงตรงข้ามกับเก้าอี้ที่นั่งประจำของเขาก่อนกล่าวเสริมว่า ดูเหมือนจะเป็นมื้อค่ำที่สายกว่าปกติไปเล็กน้อย โต๊ะอาหารถูกจัดไว้อย่างงดงามด้วยจานพอร์เซเลนลายทอง ซิลเวอร์แวร์เงาวับผ้าปูโต๊ะสีงาช้างและเทียนสีครีมสองเล่มที่ค่อยๆละลายเป็นหยดไขที่ถูกวางไว้ข้างแก้วไวน์สองใบ แดเนียลเดินมาหยุดข้างหญิงสาว จากนั้นไวน์แดงก็ถูกรินลงในแก้วคริสตัลอย่างเงียบเชียบ เทียนบูชาแกว่งแก้วเบาๆก่อนจะก้มลงสูดกลิ่นผลไม้สุกและไม้โอ๊กลอยแตะปลายจมูกของเธอ ทันทีที่ริมฝีปากสัมผัสขอบแก้ว รสชาติเข้มข้นซับซ้อนแฝงความอบอุ่นแบบที่ทำให้ปลายลิ้นด้านในของเธอเบิกบานโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวที่เลิกใช้คำว่าเด็กหญิงมาไม่กี่ปี ไม่น่าจะดื่มไวน์ได้เก่งหรอกนะ ก็แล้วแต่คนจะสอนให้หนูดื่มล่ะค่ะ เทียนบูชาตอบยิ้มยิ้ม พลางยกแก้วไวน์ขึ้นมาจิบช้าๆ ดวงตาสีเฮเซลของเธอยังคงสบตากับดวงตาสีเทาเข้มคมโดยไม่หลบเลี่ยงเลยแม้แต่น้อย ยังคงจับจ้องที่เป้าหมายที่ทรงเสน่ห์อย่างแน่วแน่ มั่นคง จากนั้นเสียงช้อนก็กระทบจานเบาๆ เมื่อทั้งคู่เริ่มลงมือกับมื้อค่ำ อาหารจานหลักคืนนี้คือสเต็กเนื้อออสเตรเลียชิ้นโต เสิร์ฟพร้อมซอสไวน์แดงเข้มข้นและเมื่อคมมีดกรีดผ่านเนื้อย่างพร้อมน้ำซอสที่หยดลงบนจานก็ยิ่งตอกย้ำถึงความนุ่มละมุนของเนื้อก้อนนั้น เทียนบูชากัดเนื้อคำเล็กอย่างช้าๆปล่อยให้ลิ้นเล็กๆของเธอสัมผัสได้ถึงความหวาน เค็ม มัน จากไขมันที่แทรกในชั้นเนื้ออย่างลงตัวของรสชาติ หญิงสาวหลับตาพริ้มเบาพร้อมเสียงถอนหายใจ รสชาติละมุนลิ้นผิดจากเคยมากๆ ค่ำนี้ลุงแดนทำอาหารเองหรือคะ เทียนบูชาเอ่ยถามพลางใช้ปลายส้อมแตะเนื้อวัวสุกกำลังดีที่แค่เพียงสัมผัสก็แทบจะละลายเป็นครั้งที่สอง เชฟประจำบ้านลางานคืนนี้ เขาตอบเรียบๆแต่รอยยิ้มที่ผุดขึ้นตรงมุมปากนั้นบอกเธอว่าเขารู้ดีว่าเธอกำลังคิดอะไร หญิงสาวกัดปลายลิ้นตัวเองเบาๆ เพื่อตั้งสมาธิให้มั่น รสชาติของอาหารที่เข้มข้นชวนให้เธอหลงลืมทุกอย่าง แต่กลิ่นกายอ่อนๆของเขาที่ลอยมากับอากาศในห้องกลับทำให้เธอใจเต้นถี่ขึ้น ราวกับไวน์แดงไม่ได้ไหลผ่านลำคอเธอเท่านั้น แต่มันกำลังลามไหลไปทั่วร่าง ชุดนั้น ไม่หนาวเหรอ เขาถามเบาๆ ระหว่างจิบไวน์ดวงตาของเขายังคงแน่วนิ่ง เธอยกมือแตะแขนตัวเองเบาๆ ทำท่าเหมือนเพิ่งสังเกตว่าตัวเองสวมอะไรอยู่ แล้วเอียงคอยิ้ม ดวงตาสีเฮเซลของเธอวาววับราวกระต่ายน้อยจอมเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่าเคย นิดหน่อยค่ะ แต่หนูชอบความรู้สึกแบบนี้มันทำให้หนู ตื่นตัวดี ริมฝีปากของแดเนียลกระตุกขึ้นนิดๆแต่เขาไม่พูดอะไร เขาแค่นั่งมองเธอด้วยสายตาที่ทั้งประเมิน ทั้งระวังและทั้งหลงไหลในคราวเดียวกัน แต่แม้กระนั้นเขายังคงสังเกตท่าทางนั้นโดยไม่คิดจะละสายตาไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเขายังไม่จาง ดวงตาของเขายิ่งเข้มขึ้นเมื่อเห็นเธอยกนิ้วแตะริมฝีปากเบาๆเพื่อเช็ดหยดไวน์เขามองเห็นการยั่วยวนบางเบาในแววตาของเธอ มองเห็นการเล่นเกมอย่างซุกซนของหญิงสาวที่รู้ดีว่าตัวเธอเองกำลังอยู่บนเส้นบางๆระหว่างความเหมาะสมกับการห้ามใจ ผู้กำลังท้าทายในขีดจำกัดของผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเสือร้ายไม่เคยทิ้งลายตรงหน้า หนูเห็นชั้นหนังสือของลุงแดน มีแต่เล่มที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ หุ้น การลงทุน เทียนบูชาเปลี่ยนเรื่องเบาๆ เธออ่านมันออกทั้งหมดหรือเปล่า เขาถามอย่างไม่คาดคิด ไม่หมดทุกเล่มหรอกค่ะบางเล่มแค่พอเข้าใจบ้างคร่าวๆ ดังนั้นหนูอยากให้ลุงแดน สอน เธอเว้นจังหวะไว้ ระหว่างที่หนูต้องมาเรียนในมหาวิทยาลัยที่นี่ ลุงแดนคงมีเรื่องมากมายที่อยากจะสอนหนู ใช่ไหม เขาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มือข้างหนึ่งวางบนโต๊ะ นิ้วเรียวยาวเคาะเบาๆตามจังหวะเพลงในห้อง เทียนบูชา เขาเรียกชื่อของเธอเต็มยศน้ำเสียงเจือปนบางอย่างที่ฟังดูราวกับคำเตือนจากเปลวไฟ คะ เธอเลิกคิ้วเชิงท้าทาย เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนของพ่อของเธอ เขาเอ่ยเตือนอีกหน แล้วลุงแดนรู้ใช่ไหม ว่าหนูไม่ใช่เด็กที่ว่ายน้ำไม่ได้และเกือบจมน้ำตายถ้าลุงแดนไม่กระโจนลงไปช่วยไว้ในตอนนั้น เธอว่ายน้ำเก่งแล้วตอนนี้ ดังนั้นเธอจึงแวะมารังแกฉันถึงที่นี่ สามปี เพื่อมาตอบแทนบุญคุณของฉันนะเหรอ ชายหนุ่มที่สูงวัยกว่าเอียงคอเล็กน้อย จิบไวน์ของเขาแล้วหัวเราะขบขันพร้อมกับปลงอนิจจังกับมุกตลกที่น่าทุกข์ทรมานนี้ของตนเบาๆ แต่ดวงตาสีเทาไม่ได้ละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียวขณะที่พูดว่า ถ้าเธอจะอยู่ที่นี่เธอควรรู้ไว้ว่าฉันไม่ใช่คนที่เล่นเกมโดยไม่มีขอบเขต แล้วถ้าหนูอยากลองก้าวข้ามขอบเขตนั้นล่ะ เสียงเธอหวานจัดพร้อมสายตาที่เปล่งประกายวิบวับราวเปลวเพลิงกองเล็กๆที่ลุกลามช้าๆทว่าสม่ำเสมอ บรรยากาศในห้องเริ่มร้อนขึ้นแม้ไม่มีใครขยับเข้าใกล้ มีเพียงเปลวเทียนดวงเล็กๆที่สะท้อนในดวงตาทั้งสองคู่เป็นประกายดุจแฝงไว้ด้วยเลือดใน เสียงไวน์ที่ถูกรินลงแก้วอีกครั้งดังกังวานในห้องที่เงียบ ด้วยการเคลื่อนไหวที่บางเบา เทียนบูชาลุกขึ้นช้าๆ เดินอ้อมโต๊ะไปหยุดตรงหน้าของแดเนียล เธอเอื้อมมือไปแตะแก้วไวน์ของเขา แล้วยกขึ้นดื่มโดยไม่ละสายตาก่อนจะวางแก้วลงช้าๆให้ปลายนิ้วสัมผัสหลังมือของเขาเพียงแผ่วเบาคล้ายราวขนนกนุ่มๆ สัมผัสนั้นร้อนวาบและทิ้งประกายบางอย่างไว้ในอากาศ สิ่งที่ไม่มีเสียง ไม่มีคำกล่าว แต่ทุกเซลล์สัมผัสของร่างกายต่างรับรู้ถึงมันดี เขาไม่ได้ขยับถอยแต่ยืนนิ่งดั่งหินผา สายตาทอแสงรุนแรงราวกับเปลวไฟที่เพิ่งปะทุ แต่ดูเหมือนคนตัวใหญ่จะกำมือไว้เพียงชั่วขณะราวข่มอารมณ์ภายใน ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆแต่คล้ายราวจะข่มขู่คนที่ตัวเด็กและบอบบางมากกว่ามาก ขึ้นไปนอนได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะลืมว่าตัวเองเป็นเพื่อนสนิทของคุณพ่อของเธอ สาวน้อยจุดประกายรอยยิ้มไว้ที่มุมปากอย่างยั่วยวนเย้าใจ กลิ่นกายของเธอยังอ้อยอิงอยู่บนปลายนิ้วของเขาแม้เธอจะหันหลังเดินจากไป ผ้าซาตินพลิ้วไหวเบาๆตามจังหวะการย่างก้าวดังคลื่นที่ไหวพลิ้วอย่างอิสระอยู่ในทะเลแห่งความปรารถนา และเมื่อเสียงประตูห้องนอนที่ปิดลงตามหลังคนร่างบางเงียบงันลง ทิ้งให้เพนท์เฮาส์ทั้งหลังอบอวลด้วยกลิ่นไวน์เทียนไข และความเย้ายวนใจที่ยังไม่สิ้นสุดในค่ำคืนนั้น ตอนที่สอง บทเรียนแห่งเปลวไฟ ห้องทำงานส่วนตัวของแดเนียลอยู่ชั้นบนสุดของเพนท์เฮาส์ ห้องกระจกมุมสูงที่ทอดสายตามองออกไปเห็นแสงแรกของวันส่องกระทบตึกระฝาเบื้องล่างเป็นประกายระยิบระยับ ทุกสิ่งที่อยู่ในห้องสะท้อนตัวตนของเจ้าของอย่างชัดเจน เนียบหรูหราและมีเสน่ห์แบบเย็นชาในแบบที่น่าหลงใหล พื้นไม้สีเข้มขัดมันสะท้อนแสงบางเบาของโคมไฟทองเหลือง รูปปั้นนูดหินอ่อนของโอกุสโรแดงตั้งอยู่มุมห้องข้างเก้าอี้หนังแท้ทรงคลาสสิก กลิ่นหนังผสมกลิ่นกาแฟเอสเปรสโซ่จากเครื่องชงอัตโนมัติที่ยังอุ่นไอและแตะจมูกด้วยกลิ่นน้ำหอมกลิ่นไม้แห้งอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ยิ่งเพิ่มความรู้สึกว่าเธอกำลังก้าวเข้ามาในอาณาจักรของเขา เทียนบูชาเดินเข้ามาเงียบๆในชุดเบลเซอร์บางเฉียบทับบราเลสลูกไม้สีเนื้อที่แนบเนื้อไปกับทรวงอกและกระโปรงทรงสอบผ่านหน้าจนเห็นผิวขาวนวลใต้แสงอ่อนของดวงตะวัน ผิวของเธอเป็นประกายราวกับเคลือบด้วยละอองน้ำผึ้งและเมื่อเธอขยับทุกย่างก้าวดูเหมือนราวตั้งใจจะทิ้งแรงสั่นสะเทือนบางอย่างไว้ในบรรยากาศ บางอย่างที่เขาเริ่มรู้สึก และเกลียดตัวเองที่รู้สึก เช้านี้เราจะเริ่มจากการอ่านกราฟหุ้นพื้นฐาน เสียงของแดเนียลหนักแน่น สมบูรณ์แบบ เยือกเย็นในแบบที่ข่มอารมณ์ได้อย่างมั่นคง เขาชี้ไปที่จอมอนิเตอร์ที่แสดงเส้นกราฟเคลื่อนไหวเป็นระลอกคลื่น เทียนบูชาพยักหน้าเบาๆแล้วเดินอ้อมโต๊ะมายืนข้างหลังของเขา กลิ่นกายของเธออุ่นอวนเจือกลิ่นวานิลา มะลิ และกุหลาบลอยแตะจมูกของเขาในจังหวะที่เธอก้มตัวลงพิงเก้าอี้ของคนตัวใหญ่เพื่อมองไกลๆ ปลายนิ้วของเธอชี้ไปที่กราฟแล้วแตะปลายแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวแผ่วเบา เส้นนี้คือการเทขายใช่ไหมคะ แดเนียลเบือนหน้าไปเพียงเล็กน้อย ดวงตาสีเทาดุจเหล็กกล้าปะทะกับดวงตาสีเฮเซลของเธอในระยะใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ ใช่ มันแสดงถึงแรงขายต่อเนื่องในหุ้นที่มีข่าวลบ เหมือนแรงต้านความรู้สึกที่พยายามจะเก็บไว้ แต่ยังไงก็ปิดไม่มิดใช่หรือเปล่า เสียงของเธอแผ่วเบาชิดริมใบหูของเขาในระดับที่แทบไม่ได้ยิน แต่เขาได้ยินทั้งหมด ชายร่างสูงใหญ่ยังคงนิ่งเงียบไม่ตอบในทันที สายตาเบือนกลับไปมองหน้าจอทว่าฝ่ามือบนโต๊ะกลับกำแน่นขึ้นราวกับเขาอาจกำลังจะควบคุมบางสิ่งบางอย่างในใจ เธอมองเห็นรายละเอียดเล็กๆนั้นแล้วหัวเราะเบาๆในลำคออย่างรู้ทัน ลุงแดนยังสอนไม่ถึงวิธีอ่านอารมณ์ของนักลงทุนเลยนะคะ คนตัวใหญ่ขยับตัวเล็กน้อยแล้วลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ร่างกายสูงสง่าในเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ปิดกล้ามอกแน่นด้วยกระดุมเพียงสามเม็ด ดวงตาคมเข้มจ้องมองเธอด้วยแววอันตราย ร่างทั้งสองห่างกันเพียงไม่กี่เซนติเมตร เพราะนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ใช้หลักการวัดได้ เขาตอบเสียงต่ำ มันต้องใช้ สัญชาตญาณ เทียนบูชาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วตอบกลับเสียงนุ่ม แล้วคุณลุงใช้มันอยู่หรือเปล่าคะ กับหนู แดเนียลไม่พูดแต่สายตาของเขาเคลื่อนไปทั่วใบหน้าของเธอไล่จากขนตาเส้นยาวที่งอนขึ้นเองตามธรรมชาติริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่มที่ดูเหมือนเพิ่งโดนใครบางคนจูบและไล่ต่ำลงมาจนถึงช่วงลำคอขาวนวลที่ขยับตามจังหวะการหายใจซึ่งเธอยังมีประกายบางอย่างในแววตามั่นใจเย้ายวนท้าทายมีชีวิตชีวา หนุ่มใหญ่เอื้อมมือไปแตะเมาส์ก่อนจะคลิกปิดหน้าจอด้วยความเรียบเฉยเกินความจริงและเมื่อแสงจากหน้าจอดับลงไปเหลือไว้เพียงแสงธรรมชาติที่กรองผ่านม่านโปร่งบางกลิ่นหอมของเธอรุนแรงขึ้นเมื่อเธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ปลายนิ้วของเธอแตะลงบนหลังมือของเขาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนไม่อ้อมค้อมแดเนียลกุมมือของเธอไว้ในทันทีน้ำหนักของแรงกดที่อยู่บนมือของเธอเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก่อนที่เขาจะผ่อนคลายมันออกอย่างรวดเร็วราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจบางสิ่งที่ร้อนแรงกว่าเมื่อค่ำวันวาน เทียฉันบอกแล้วว่าอย่าข้ามเส้นเทียนบูชาหัวเราะในลำคอเบาๆแล้วโน้มตัวเข้าไปจนหน้าอกแนบกับแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดรีดเนียบของเขาแต่ถ้าเส้นขั้นนั้นมันอยู่ตรงที่หนูยืนอยู่พอดีล่ะคะไม่ได้แปลว่าคุณลุงต่างหากที่เดินเข้ามาหามันเองหรอกหรือ ฝ่ามือสีแทนของเขากระชับข้อมือสีขาวนวลผ่องบอบบางของเธอแน่นขึ้นเล็กน้อยก่อนจะคลายออกและปลดปล่อยมันสีหน้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักแต่สายตาสีเทาควันทอแสงบ่งบอกว่าเขาไม่ได้ไม่รู้สึกและกำลังต่อสู้กับความรู้สึกนั่นทุกวินาที เราควรหยุดไว้แค่นี้เขาเอ่ยเสียงเบาราวกับจะพูดกับตัวเองมากกว่า เทียนบูชาจุดรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ซุกซนที่มุมปากอวบอิ่มชวนน่าจุมพิตของเธอก่อนจะเดินอ้อมกลับไปที่เก้าอี้อีกครั้งเธอนั่งไขว่ห้างแล้วเปิด ไอแพด ขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้างั้นหนูขอบทเรียนเรื่องกราฟเส้นค่าเฉลี่ยต่อเลยนะคะคุณลุงแดเนียล คำว่าคุณลุงที่ออกจากปากของเธอทำเอาเขาแทบกลั้นลมหายใจทั้งเย้ายวนทั้งประชดประชันและเต็มไปด้วยเปลวไฟที่เขารู้ว่ามันจะยังคงไม่ดับลงง่ายๆเสียงการทำงานบนจอคอมพิวเตอร์พกพาตัวเล็กเริ่มดังขึ้นเบาๆอีกครั้งในห้องที่เงียบงันที่แม้แต่เสียงลมหายใจก็ยังได้ยินชัดเจนได้ทว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงอุณหภูมิในอากาศดูจะสูงขึ้นแม้เครื่องปรับอากาศยังทำงานอย่างเงียบเชียบ เขาไม่แน่ใจว่าเธอเรียนรู้เรื่องหุ้นไปถึงไหนแล้วแต่เขารู้แน่ชัดว่าเธอได้เริ่มบทเรียนอย่างหนึ่งให้แก่เขาแล้วบทเรียนแห่งไฟและเธอก็กำลังเป็นครูสาวตัวน้อยที่แสนอันตรายอย่างยิ่งสำหรับเขา ตอนที่สามการเคลื่อนไหวใต้ผ้าห่มแคชเมียร์เสียงคำรามต่ำในค่ำคืนอันมืดมิดที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่เมฆสีเทาเสียงของหยาดฝนที่กระทบกับกระจกบานใหญ่เป็นไปในจังหวะที่สม่ำเสมอ สายฟ้าที่วูบวาบสาดแสงเข้ามาในห้องนอนหรูหราของแดเนียลเป็นครั้งคราวและแม้ว่าเสียงแป้นพิมพ์อันแผ่วเบาในห้องทำงานของเขาจะหยุดลงไปนานแล้วหลายชั่วโมงแต่เจ้าของอาณาจักรหรูหราแห่งใหญ่ใจกลางเมืองยังคงมองเห็นแต่ภาพของตัวเองที่นั่งนิ่งเงียบอยู่ที่เดิมบนโต๊ะทำงานของเขาปลายนิ้วคลึงขมับเบา สายตาหนักแน่นแต่เปี่ยมไปด้วยความระมัดระวังและกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างกว้างบานใหญ่ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเพราะภาพของบุตรสาวของเพื่อนสนิทของเขา ผู้เป็นเด็กสาวที่ทรงเสน่ห์ที่นั่งไขว่ห้างทำงานของเธอในห้องทำงานของเขาอย่างสบายๆ ยังคงวนเวียนในหัวของเขาอย่างไม่มีวันจางหายไปง่ายดาย และจากหัวใจของชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเสือผู้หญิง และในความเงียบงันของห้องนอนใหญ่ แดเนียลก็กลับมาสู่ตัวเองหลังจากสิ้นเสียงการเคาะประตูที่เขารู้ทันทีว่าคนที่ก่อกำเนิดเสียงนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ แต่คนตัวใหญ่ก็ยังคงยืนมองดูกระจกบานเลื่อนที่ค่อยๆเปิดออกอย่างแผ่วเบา กลิ่นหอมละมุนของครีมอาบน้ำกลิ่นวานิลาผสมกลิ่นกุหลาบอ่อนๆลอยมาก่อนที่ร่างบอบบางของเธอจะปรากฏขึ้นในชุดนอนผ้าซาตินสีงาช้างที่แนบเนื้ออย่างยวนเย้าใจ ชายเสื้อที่ปกคลุมไว้ที่เพียงครึ่งต้นขา เนินอกขาวละมุนใต้เส้นสายบางเฉียบที่รัดรั้งไว้บนไหล่กลมกลึงของเธอ เผยให้เห็นถึงผิวที่นวลเนียนดูเนียนนุ่มใต้ประกายของสายฟ้าที่สว่างไสวในแวบเดียว หนูขอโทษนะคะลุงแดน เสียงหวานดังบางเบาใต้การควบคุมของผู้เป็นเจ้าของที่พยายามรั้งไว้ไม่ให้มันสั่นเครือ แต่หนูกลัวฟ้าร้อง ห้องของหนูมันมืดทึบไปหน่อย แถมเสียงฝนก็กระทบกระจกหน้าต่างแรงมากและดังตลอด หนูไม่สามารถนอนหลับลงได้โดยไม่กลัว แดเนียลหันมาช้าๆ กลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเมื่อเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีน้ำตาลแกมอำพันเจียวแววกังวลแต่ก็เต็มไปด้วยความแน่วแน่ มือเล็กๆกำชายเสื้อของตัวเองไว้แน่น ร่างบางสั่นสะท้านเล็กน้อยราวกับต้องการให้เขาเชื่อว่านั่นเป็นเพราะความหนาวเย็นของฝนฟ้าอากาศและความหวาดกลัวซึ่งเป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบและแนบเนียน เทีย เขาเรียกชื่อเธอเบาๆในลำคอ เสียงทุ้มต่ำสะท้อนอยู่ในอากาศแคบๆของห้อง กลับไปนอนที่ห้องของเธอได้แล้ว นี่มันดึกมากแล้ว ใช่ค่ะดึกแล้ว แต่ขอหนูนอนที่นี่ด้วยได้ไหม แค่คืนนี้คืนเดียว เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ดวงตาเปิดกว้างวาวระยับด้วยแสงสะท้อนของสายฟ้าที่จุดประกายลงมาอีกหน ถ้าหนูทำให้คุณลุงไม่สบายใจ หนูจะนอนบนโซฟาก็ได้ เขาหันไปมองโซฟา มันเล็กเกินกว่าจะนอนได้สบายแม้ว่าเธอจะตัวเล็กเมื่อเทียบกับเขา แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเธอบอบบางเกินกว่าจะปล่อยให้นอนตากแอร์ทั้งคืน ความรู้สึกผิดแผ่กระจายในอกอย่างช้าๆ ก็ได้ เสียงของเขาแผ่วแต่หนักแน่นเพราะต้องยินยอมในที่สุด แต่เธอต้องนอนดีๆไม่สนนะ เข้าใจไหม ค่ะ เธอยิ้ม ยิ้มแบบที่เขารู้ทันทีว่าไม่ได้มีคำว่า ไม่สน ในแผนของเธอเลยแม้แต่น้อย เทียนบูชาปีนขึ้นเตียงใหญ่ของเขาอย่างว่าง่าย ความเงียบภายในห้องมีมากแค่ไหนยิ่งทำให้เสียงของผ้าซาตินที่เสียดสีกับผิวเนื้อของเธอชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ทำให้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวในทุกขณะของเธอและเมื่อนอนตะแคงลงเธอก็หันหน้ามาหาเขา ดวงตาสีน้ำตาลแกมทองกลมโตมองมาที่เขาราวจะพยายามค้นหาความรู้สึกของผู้ชายตัวใหญ่ที่เดินไปปิดไฟแล้วกลับมานอนในอีกฟากฝั่งของเตียงของเขา ราวกับจะให้ความว่างเปล่าเป็นกำแพงแกร่งที่ป้องกัน ซึ่งไม่ใช่ ผ้าห่มแคชเมียร์เนื้อนุ่มปกคลุมทั้งคู่ไว้ใต้เงาของความมืดสลัวและเสียงฟ้าร้องข้างนอกนั่นหากพื้นที่ใต้ผ้าห่มนั้นกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ใครก็มองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่า ด้วยความแน่วแน่เมื่อฝ่ามือเล็กๆค่อยๆเคลื่อนไปสัมผัสหลังมือของเขาอีกครั้งนิ้วเรียวที่เจือความเย็นจางๆจากเครื่องปรับอากาศนุ่มราวไหมลูบไล้ไปตามแนวข้อมือของเขาช้าๆเหมือนจะบอกว่าหนูอยู่ตรงนี้ เทียเขาเรียกเธออีกครั้งคราวนี้เสียงเข้มกว่าเดิม เธอไม่ตอบแต่ขยับเข้าไปชิดใกล้ร่างแกร่งสีแทนของเขาอย่างจงใจเนินอกอ่อนนุ่มที่แนบผ่านผ้าซาตินสัมผัสกับต้นแขนที่แข็งแรงของเขาอย่างแผ่วเบาความอบอุ่นแทรกซึมผ่านเนื้อผ้าให้ความรู้สึกที่โหยหา หนูกลัวเธอเอ่ยเสียงสั่นพร่าพลางเลื่อนแขนไปกอดที่ต้นแขนของเขาแนบแน่นมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งห้ามคล้ายราวกับยิ่งยุใบหน้าเนียนสวยแก้มเจ้าเล่ห์ก็แนบลงไปแตะกับหัวไหล่ที่อุ่นจัดจากเลือดอุ่นๆที่พลุ่งพล่านอยู่ข้างใน เธอกำลังเล่นกับไฟเขาพูดเสียงขุ่นด้วยริมฝีปากหยักลึกและดวงตาที่ปิดแน่นลงราวกับกำลังยับยั้งความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอย่างสุดกำลัง แล้วลุงแดนไม่คิดจะมอดไม่ลงไปในไฟกองนี้ด้วยกันหรือคะคำพูดนั้นทำให้เขาลืมตาทันที เขาหันมา มองเธอในระยะประชิดดวงตาทั้งสองสบกันภายใต้ประกายของสายฟ้าที่แวบวาบผ่านบานหน้าต่างบานใหญ่ใบหน้าของเธอสวยจนเหมือนภาพวาดแก้มแดงเรื่อริมฝีปากอิ่มฉ่ำราวผลเชอรี่ที่สุกหอมอย่างภาพที่เขาจำได้จนขึ้นใจและดวงตาแวววาวที่แน่วแน่ตรงไปตรงมาเต็มไปด้วยไฟแห่งความปรารถนาและความสงสัยโดยไม่ปิดบัง เขาเอื้อมมือไปแตะข้างแก้มของเธอเบาๆอย่างยับยั้งห้ามใจไม่ได้และเมื่อนิ้วโป้งบนมือใหญ่ของเขาสัมผัสมันเขาก็ลูบไล้ผิวเนียนนุ่มนั้นเหมือนจะสำรวจว่าเธอคือความฝันหรือความจริงแต่กลิ่นกุหลาบที่จางเจืออยู่บนผิวกายอ่อนบางก็ทำเอาเขาแทบคลั่งมันดึงดูดเขาเหมือนแรงของแม่เหล็กที่มีพลังมหาศาล เธอขยับใกล้เขาเข้ามาอีกนิดกระทั่งระยะห่างระหว่างใบหน้าของเธอกับเขาเหลือเพียงไม่ถึงหนึ่งนิ้วลมหายใจอุ่นๆของเธอสัมผัสลงบนปลายคางเขียวครึ้มสมชายชาตรีของเขาอย่างจงใจความเงียบงันในห้องตอนนี้ถูกทำลายลงด้วยเสียงหัวใจของเขาและของเธอ ฉันบอกแล้วว่าอย่าข้ามเส้นเขากระซิบเสียงพร่าถ้างั้นลุงแดนเป็นคนข้ามมันมาเองก็ได้นี่คะเธอกระซิบตอบเขาอย่างท้าทายด้วยเสียงแผ่วเบาแต่อาบด้วยเปลวไฟที่เธอเริ่มก่อไว้อย่างมุ่งมั่น แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งก่อนที่เขาจะโน้มใบหน้าของเขาเข้าไปหาเธออย่างช้าๆดวงตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียวและเมื่อริมฝีปากของเขาสัมผัสกับริมฝีปากของเธอในที่สุดมันก็เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนลงแล้ว ริมฝีปากของเขาแนบลงบนริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบาในคราวแรกแต่ผนึกแน่นในครานี้ก่อนที่ความอดกลั้นทั้งมวลจะพังทลายลงในวินาทีต่อมาอ้อมกอดของเขารัดลึงเธอแนบแน่นขึ้นมือกร้านกระด้างข้างหนึ่งสอดวางไว้ที่ท้ายทอยบอบบางของเธอประคองก่อนจะดึงเธอเข้ามาหาเขาราวกับกลัวว่าเธอจะจางหายไปในความฝัน จูบนั้นลึกล้ำร้อนแรงและเรียกร้องราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถช่วยให้เขามีชีวิตรอดจากความบ้าคลั่งในหัวใจ เทียนบูชาตอบรับจูบนั้นอย่างไม่หวั่นไหว แม้จะมึนเมาในเกลียวคลื่นแต่เมื่อปลายนิ้วเรียวของเธอสอดเข้าไปในเส้นผมดกหนาดำสนิทที่มักจะถูกตัดแต่งทรงอย่างเนียบกริบจากช่างฝีมือดีของเขาเสมอ แต่ตอนนี้เขาและเธอไม่มีใครสนใจอะไรเรื่องนั้น เมื่อร่างกายของทั้งคู่แนบชิดกัน ใต้ผืนผ้าห่มแคชเมียร์ที่ซ่อนความร้อนแรงไว้จนยากจะเก็บงำ และเมื่อเธอถอนริมฝีปากออกจากริมฝีปากของเขาเพราะต้องการการหายใจ ทั้งคู่ยังคงหอบหายใจอยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ดวงตาของแดเนียลยังปิดอยู่แน่น เขารู้ดีว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไป คืนนี้เราจะหยุดไว้แค่นี้ เขากระซิบเสียงแผ่ว เทียนบูชาพยักหน้าช้าๆก่อนจะซุกตัวลงชิดแผ่นอกเขาอย่างว่าง่าย แต่รอยยิ้มเล็กๆที่ซ่อนอยู่บนมุมปากเจ้าเล่ห์ซุกซนของเธอบอกชัด ว่า เกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ ลุงแดนที่รัก ตอนที่สี่ เส้นแบ่งของจริยธรรมกับความปรารถนา มันเป็นคืนที่สอง สาม และสี่ ภายในห้องนอนที่สว่างเพียงแสงไฟสีอำพันจากโคมคริสตัล เงาของผ้าม่านไหมเนื้อดีขยับไหวไปตามแรงลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศและเป็นอีกหนที่แดเนียลยังคงไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ง่ายดาย ยังคงแอบกระสับกระส่ายเพราะคนตัวเล็กหอมกรุ่นที่มีข้ออ้างมากมายในการปีนเตียงของเขาโดยง่าย ยังคงนอนแนบกายอยู่ชิดใกล้คล้ายเราจะแกล้ง แสงสีอ่อนอุ่นไหลผ่านผิวเนื้อเปลือยเปล่าของเทียนบูชาที่ซุกอยู่ในอ้อมกอดของเขา กลิ่นหอมจากผิวสาวที่เปล่งประกายกลีบกุหลาบผสานกลิ่นหวานฉ่ำของไวน์แดงยังคงอบอวลในอากาศ เขาหลับตาแน่น ปลายนิ้วของเขาลูบผ่านแนวหลังเนียนละเอียดของเธอเบาๆเหมือนต้องการจดจำรูปทรงของเธอไว้ด้วยสัมผัสแทนสายตา คืนแล้วคืนเล่าเขาไม่พูดอะไรนอกจากลมหายใจที่ถี่กระชั้นขึ้นเรื่อยๆทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนเป็นไฟที่ลุกโชนบนเนื้อหนังที่เปล่าเปลือยของเขา เขารู้ว่าไม่ควรปล่อยให้มันเลยเถิดไปกว่านี้ แต่ผิวเนื้อนุ่มอุ่นที่บดเบียดแนบชิดไปกับร่างกายของเขา ทำลายทุกแนวต้านในจิตใจที่เขาพยายามตั้งไว้อย่างมั่นคงให้คลอนแคลน เสียงหอบเบาๆจากริมฝีปากของเธอแตะต้องติ่งหูเขาเบาๆก่อนเธอจะกระซิบเสียงแหบพร่า ลุงแดกลัวใช่ไหม กลัวว่าเราจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ปลายลิ้นของเธอแตะผิวหลังใบหูเขาแผ่วเบาราวกับจะล้อเล่น แต่กลับปลุกสัญชาตญาณดิบที่หลบเร้นในจิตใจของเขาให้ลุกโชนดั่งเปลวเพลิงที่วางใกล้บึงน้ำมัน ใช่ เสียงของเขาถูกเปล่งออกมาได้อย่างยากลำบาก เพราะฉันรู้ดีว่า ฉันจะไม่หยุดถ้าเธอยังอยู่ใกล้ขนาดนี้ แต่เธอกลับหัวเราะในลำคอเบาๆแล้วพลิกตัวขึ้นนั่งคร่อมบนต้นขาแข็งแกร่งของเขา ใบหน้าของเธออยู่เหนือเขาเพียงนิดเดียว ผมยาวสีน้ำตาลทองไหลหล่นลงมาแตะอกเปลือยเปล่าของเขาราวกับเส้นไหมที่แผ่รัศมีของแสงอาทิตย์ยามเช้า ดวงตาของเธอสบกับดวงตาของเขาอย่างนิ่งเงียบ แต่ลึกซึ้งราวบทกวีที่ไม่มีการขับขาน เหมือนเธอกำลังจ้องลึกเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณของเขาเอง แต่หนูไม่อยากให้ลุงแดนหยุดยั้งใจ แม้แต่วินาทีเดียว ปลายนิ้วของเธอลูบผ่านหน้าอกเปลือยหนาของเขาช้าๆไล่ผ่านกล้ามเนื้อแน่นตึงไล่ลงมาจนถึงหน้าท้องเป็นลอนและแข็งแรงที่สะท้อนแสงไฟสลัวเป็นประกายเขาเผลอครางต่ำในลำคอร่างกายตึงเครียดราวกับจะกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่หากยังถูกปลุกเร้าต่อไปอีกเพียงนิดเล็กน้อย อุ๊ยเทียนบูชาอุทานเล็กน้อยอย่างตกใจนิดหน่อยเมื่อแดเนียลพลิกตัวกลับขึ้นมาคร่อมร่างบางของเธออย่างรวดเร็วโดยไร้ซึ่งความหยาบกระด้างในการเคลื่อนไหวนั้นมันเต็มไปด้วยความนุ่มนวลร้อนแรงปลายเส้นผมของเขาลูบไล้บนผิวแก้มนวลเนียนของเธอขณะที่เขาก้มลงจูบเธออีกครั้งครั้งนี้ไม่มีการผ่อนปรนไม่มีการลังเลมีเพียงรสจูบที่ลึกล้ำและดูดกลืนทุกสำนึกผิด ลุงแดนขาเธอครางชื่อของเขาอย่างไร้เรี่ยวแรงดวงตารีบปรืออ่อนเชื่อมและวิงวอนขณะที่มองดูที่เขาราวกับเธอกำลังหลอมละลายในเปลวไฟของเขาหนูต้องการลุงแดนค่ะเดี๋ยวนี้ คำพูดของเธอเปรียบเสมือนโซ่ตรวนเส้นสุดท้ายที่ปลดปล่อยเขาจากพันธนาการของการเป็นคนมีเหตุผลแดเนียลประกบปากลงบนริมฝีปากช่างออดอ้อนของเธอบนซอกคอขาวผ่องของเธอดูดดื่มมันจนผิวของเธอตรงนั้นเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อและเป็นรอยจ้ำกลีบกุหลาบกลิ่นหอมของน้ำหอมราคาแพงผสานกับกลิ่นเนื้อสาวนั่นก็ยิ่งแทบทำให้สติของเขาขาดผึงดั่งเส้นลวดที่ขึงตึงเกินจะต้านได้ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ที่นี่และอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้คอยให้กำลังใจกันเยอะๆจะได้มีแรงใจสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้เพลินใจกันเรื่อยๆไงล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นะครับปลอผู้ปกครองโปรดระวังด้วยนะครับนิยายไม่เหมาะสำหรับเด็กและสำหรับใครที่อยากอ่านนิยายรสแซ่บจัดจ้านจนนิพพานสีชมพูแต่ยังไม่รู้วิธีการโหลดนิยายคุณคุณสามารถรับลิงก์หกขั้นตอนสุดง่ายได้นิยายมาฟินได้ที่ไบโอหรือศึกษาวิธีการนี้ได้ที่คอมเมนต์